ทุกคนตื่นสาย ตื่นสายก็จะเห็นคุณนายตื่นสายเห็นปะ ยายบนตื่นสายก็จะเห็นคุณนายตื่นสายแล้วก็บอกดอกโป้ยทรงโป้ยเซียนทุกคน ข้างบ้านยายบน ที่สวนยายบนนะคะอันนี้เป็นป่าหยังป่าดอกไม้แล้วก็ ผักขี้ตูหรือว่าใบนางรักนะคะทุกคน โอ้ทางสวน แล้วก็จะนั่งกินกาแฟได้ป่ะนี่ สวยเพี้ยนง่ายทุกคนจ๋าเห็นไหม ตรงข้างหน้า ตรงข้างหน้ากระต๊อบของเรา เห็นปะ ตรงข้างหน้ากระต๊อบของยายบน นะกินกาแฟก่อนโอ้เสียงกบห้อง กบได้ยินเสียงยายบนมันละห้องบัดนี้ทุกคนเอ้ย คนก็มาตายพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ล้างหน้า แปรงฟันนู่นนี่นั่นหัวก็เสร็จออกมาเดี๋ยวนี้ กาแฟ ชี้มาเฝ้าแม่นะมึงเนาะ ชี้มาเฝ้าแม่ทำไมอ่ะ ดอกทองอุไรทุกคน กำลังเหลืองอยู่แหละ ยายบนตอนที่ ยายบนมาจากไปเที่ยวใหม่ๆนั่น เขากำลังโรย พอดีตอนนี้กำลังบานอีกแล้วทุกคน ทุกคนสิเหลียวเห็นบ่พูน ข้างทาง เพิ่นไม่ได้ซูมกล้องให้เพิ่นบ่ได้กลับหน้ากล้อง อากาศเป็นยังไงมื้อนี้อากาศครึ้มนะคะ อากาศครึ้ม แดดแน่ แดดแน่ มีแดดแน่มีบดแน่ เดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดแล้วก็เมื่อคืนนี่ฝนลิ้น เมื่อคืนฝนลิ้น บายบายยายบนสอกไปเบิ่งหน้าก่อน นี่จังไดเลย ถึงอยากออกไปตลาดไปเอาของมาเฮ็ดอีก เดี๋ยวพวกน้ำพริกปลาทงปลาทูมาเฮ็ดอีก กล่องโทรศัพท์นี่บนมันดำ มันปรับบ่ได้ นี่บนบ่เห็นเจ้าของ หน้าจอดำปื้อๆ เสียงหูกาแฟเนี่ย ยี่ก็มานอนเฝ้าแม่นั่งเฝ้าแม่ เช้านี้ น้องคนที่ ทักที่คุยกับอยู่บนทางไลน์น่ะ ที่เราถามมาว่าอยากลงไปภูเก็ตน่ะถามเรื่องห้องเรื่องหยัง เพิ่นทักเข้ามาหายายบน ตี 5เฮ้ยคิดว่ายายบนตื่นล่ะยายบนเป็นคนนอนดึกตื่นสายไง ป้องแป้งป้องแป้ง แล้วก็เลยว่านั่นผู้ใดส่งข้อความอีหยัง คักแท้ป้องแป้งป้องแป้งอยู่ ก็เลย กดรับก็เลยเปิดเบิ่ง แต่ว่าย้าย อัน เพิ่นบอกสู่ฟังว่า เพิ่นเข้าไปเล่น แอป บาดู ไปเล่นแอปหาคู่บาดูเฮอ Tinder บาดูล่ะคันฟังบ่ผิดนะเพราะว่าเราพิมพ์ไว้อยู่ในบนคันยายบนจำบ่ผิด เพิ่นเข้าไปคุยได้จักมื้อบุเพิ่นเลยไปพ้อผู้บ่าว เพิ่นไปพ้อผู้บ่าว เพิ่นไปพ้อผู้บ่าวเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เลยนัดกันเขาสิมาไทย เขาสิมาไทย มื้อใดดอกไวๆนี่ล่ะ ก็เลยนัดกันสิไปเจอกันอยู่สนามบินไปกรุงเทพนี่ล่ะ แต่ว่าน้องเขาอยู่ขอนแก่นน้องคนขอนแก่น ก็ตื่นเต้นว่าไปโลดบ่มีหยังสิเสียดอกจั่งใดเราก็เดินสายนี่อยู่แล้วก็ลองเดทลองคบเบิ่ง มันก็บ่แน่ดอกเจอกันอาทิตย์หนึ่ง ไปเดทกันแล้วถูกชะตาถูกอกถูกใจก็อาจจะเป็นคู่กันก็ได้ แม่นบ่ บางคนน่ะ เดทกันเป็น9 รอบ 10 รอบอยู่กันเป็น9 ปี 10 ปี ก็เลิกกันคือเก่าคันบ่แม่นคู่ คือยายบนนี่ล่ะ3 ปี 4 ปีเที่ยวไปเที่ยวมา สุดท้ายก็เปลี่ยนไปคือเก่า คันบ่เป็นคู่มันคืออิหยังหลาย น้องเขาก็เลยบอกให้ฟังว่าหนูสิไปอยู่ดอกยาย แต่กะ วันๆนั่นแหละกะเลยทักคุยกับยายบนปรึกษากัน ว่าโลดมีหยังสิเสียดอก กล้าได้กล้าเสียกล้าลุยเดินหน้าโลด คุยมาท้ายชีวิตหลายปีแล้ว พอตะผู้บ่าวขายฝันมา พอตะผู้บ่าวขายฝัน จนเงาะตัดสินใจว่าสิลงไปดงฝรั่งภูเก็ตพุ่นล่ะ เงาะกับเขาเว็บบาดูแล้วว่าก็เลยไปพ้อผู้บ่าวคนคุยเดี๋ยวนี้ล่ะ แล้วก็นัดกันเขาสิมาอยู่แล้ว เขาสิมาเที่ยวอยู่แล้วก็ได้โอกาส ไปเจอกันโดดไปเดทกันโลดเนาะ อันนี้หลังจากคุยกับน้องนะก็ตาก็เหมือนเมื่อคืนเนี่ยเนาะพอเฮานอนเดึกกันบ่ ก็เลยว่าเฮากำลังใจกันแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวนอนขอนอนก่อนต่อกันเด้อ พอนอนได้สักพักหนึ่ง8มื้อนี้บนตื่น เมียเกิน7 โมง 8 โมงเลยทุกคน จากตี 5เช้าแชทกับน้อง ก็รับไปอีกรับอีกบัดนี้ โทรศัพท์ดังขึ้นบัดนี้ ไอ้ไลน์ดังบัดนี้ ไลน์ดังกับว่าแม่นผู้ใดบัดแม่นหลานเจ้าของ หลานในใส่หลานคักๆนี่เด้ หลานยายบุญเคยไปเลี้ยงไปเกียเคยไปอุ้ม อันตัวผาขี้ตีผาเหี่ยวแต่ แกน้อยๆ ลูกของน้องชายแม่ยายบุญ พ่อเขาน่ะ บ่แม่นหลานดอกซักก็คือเหมือนน้องนั่นแหละก็เป็นน้องนั่นแหละ พ่อของเขาเป็นน้องชายหลาแม่ยายบุญ บัดนี้ ยายบุญเนี่ยเป็นสาวน้อยเป็นสาว บ่ทันได้ผัว น้องชายแม่ยายบุญเนี่ยคือยายบุญเอิ้นเพิ่นภาษาเป็นน้าแม่นบ่ก็เอิ้นเพิ่นน้าแม่นบ่ เพิ่นตอนนั้นเพิ่น เฮ็ดงานธุรกิจแบบว่า รับซื้อบ้าน เพิ่นอยู่หนองคาย อยู่อำเภอโพนพิสัย เพิ่นอยู่หนองคายเนาะเพิ่นแถวนั้นเพิ่นสิแบบว่าเขาเลื่อยไม้มาเฮ็ดเรือนเป็นหลัง เฮ็ดเรือนเป็นหลัง แล้วก็ บอกขายจังซี้บอกขายบัดนี้ก็สิมีพวก นายทุนหรือว่าพวกเฒ่าแก่ ไปซื้อบ้านเป็นหลังน่ะก็เอาไปขายลงไปขายกรุงเทพแล้วก็ซึ่งเป็นแปรเป็น ไม้แปรรูป แต่ถ้าเอาเป็นไม้แบบเลื่อยออกไปเลยนั่นถ้าไม่ได้ลงทะเบียนหรือตีตาหรือว่า ได้รับอนุญาตเสียภาษีจะ ทำธุรกิจแบบนี้ไม่ได้ นอกจากเฮ็ดเป็นเฮือนเป็นหลัง นะเฮ็ดเฮือนเป็นหลังแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ ลื้อออกแล้วเอาใส่รถเวลาด่านตรวจว่าจะขนไม้ไปไสนี่คือมันเป็นบ้านย้ายบ้าน ย้ายบ้านจากนี้เอาไปปลูกอยู่หันอยู่นี่จังซี้ก็คือได้ เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นธุรกิจแบบนี้ บัดนี้เราก็ซื้อบ้านแล้วเพิ่นก็แล่นลงขายกรุงเทพหนองคายกรุงเทพหนองคายแม่นบ่เพิ่นก็มีทีมงานเพิ่น บัดนี้แม่น้าเมียของน้าบ่าวเนี่ยน้าสาวก็ไปนำผัวแม่นบ่ บัดนี้ ยายบุญก็เลยตอนนั้นยายบุญบ่ทันได้มีครอบครัวเป็นสาวอยู่เป็นสาวน้อยๆอยู่ ก็เลยได้มาเลี้ยงหลานคนนี้ล่ะมาเลี้ยงหลานคนนี้ล่ะ หลังจากนั้นยายบุญก็มาได้ผัวพอได้ผัวได้หยังแล้วก็ได้ หันเหมาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่อีกพักหนึ่งยายบุญ ตอนได้ผัวยายบุญพาผัวเนี่ยไปอยู่กับน้าบ่าวอีกรอบนึงเพิ่นก็เลยพาย้ายบ้านไปอยู่อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา กลับไปอยู่ปีหนึ่งกลับไปเลี้ยงคนนี้ล่ะตอนที่ยายบุญไปเลี้ยงแรกๆเลยเขายังบ่ได้เขายังย่างบ่ได้เขายังคลานอยู่ ยังน้อยๆอยู่ว่าเธอยังบ่รู้จักหยังบัดนี้พอใหญ่ไปอยู่สนามชัยเขตเขาเริ่มรู้จักหยังแล้วเว้าเป็นย่างเป็นนู่นนี่นั่น2 ขวบ 3 ขวบแล้ว ก็ไปอยู่นำกันในพักหนึ่งบัดนี้ยายบุญท้องพอยายบุญท้อง ยายบุญก็เลยพากันเข้ามาไอ้กรุงเทพมาคลอดลูกชายคนแรกก็เลยได้ห่างหายกันตะมื้อนั่นเลยก็เลยห่างหายกันกลับมาฟังข่าว น้าสาวเพิ่นก็ไปป่วยเป็น ไข้ป่าหรือว่าไข้มาลาเรียไปเสียชีวิตอยู่อำเภอสนามชัยเขตหลังจากนั้น เราก็ น้าบ่าวเนาะเราก็เลี้ยงลูกแล้วก็หักเหละเหเร่ร่อนไปจังไดก็บ่รู้ก็คือขาดการติดต่อไปช่วงระยะหนึ่ง ก็จนเรามาได้เมียคน บุรีรัมย์หรือสุรินทร์มาบุรีรัมย์บ่เหรอ นั่นแหละนักคนปัจจุบันนี่เพิ่นก็เลยมาได้ลูกนำกันผู้หนึ่งแล้วลูกของน้าบ่าวกับน้าสาวที่กับ น้าสาวคนที่ตายเพิ่นมีลูกนำกันอยู่3 คนคนหนึ่งตายก็เหลืออยู่2 คนเหลือผู้ชายผู้หนึ่งแล้วก็หลานคนนี้ล่ะ แกก็เฮ็ดงานส่งเจ้าของเรียน นู่นนี่นั่น ก็ได้เฮ็ดงานให้หยังบัดนี้ก็ มาเล่นเว็บหาคู่ในช่วงโควิดนั่นน่ะ ก็มาพ้อผู้บ่าวเพิ่นผัวเพิ่นผัวล่ะเพิ่นจดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ผัวเพิ่นคนในปัจจุบันนี่ อยู่อเมริกา ก่อนเพิ่นสิบินไปนั่น น้าบ่าว น้องสายหลาบ แม่ของยายบุญน่ะ เรามาบอกงานมาเอาการ์ดมาแจกไปบวชลูกชายคนน้อยที่ได้กับเมียใหม่ บัดนี้ไอ้ หลานคนนี้ก็กำลังสิบินไปอเมริกา ทำวีซ่ากำลังบินไป วีซ่าคู่หมั้นไปแต่งงานจดทะเบียนนู่นนี่นั่นญี่ปุ่นตอนนี้กำลังสอบสัมภาษณ์สอบเอากรีนการ์ด โทรมาหา โทรมาคุย โทรมาถามข่าว โดนแล้วบ่ได้คุยกันแม่นบ่เป็นโอ้หลายเดือนตั้งแต่ก่อนที่ยายบุญสิเลิกกับพ่อใหญ่ สวีเดน บัดนี้อัน แกก็บ่รู้นะหลานนี่ก็บ่รู้นะว่าป้านี่เลิกกันกับพ่อใหญ่สวีเดนแล้ว ก็เพิ่งเว้าสู่กันฟังมื้อเช้า ก็เลยบอกหลานมา ตอนนี้ผู้บ่าวเฒ่า พ่อห้างพ่อหมายทางนั้นอยากได้ คนดูแลบอกเพิ่นในเด้อติดต่อให้ป้าแน่ ได้ป้ามีอยู่รวยรวยวะเนาะเดี๋ยวหนูสิถามเดี๋ยวหนูสิติดต่อให้เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เมียไทยอยู่เพิ่นอยากได้เมียอยู่ว่าซั่น ก็เลยคุยกันกับหลานไปจน ถามข่าวถามสารทุกข์สุขดิบกัน ก็หัวเป็นห่วยเขา 3 ทุ่มครึ่งเฮาก็9:30เนาะ ผัวเพิ่นมาแต่ ไปธุระเขามีธุรกิจหลายเขามีอพาร์ตเมนต์เนี่ยคนเช่าเขาเล่นหุ้นเขา เฮ็ดธุรกิจหลายอย่างผัวเขานักธุรกิจ ภูมิฐานอยู่ คบกันตั้งแต่โควิด หัวก็ได้ไปปีนี้หัวก็ได้บินไป แต่งงานไปหยังกันปีนี้ใช้เวลาอีกทุกคนเนาะ คบกัน บ่แม่นเที่ยวๆทั่วสิได้จดทะเบียนทั่วสิได้ไปหากันทั่วสิได้อยู่นำกันณตอนนี้เงาะกันไปใช้ชีวิตอยู่นำกันกับผัวแล้ว happy ดีอยู่ ผัวแกก็ดีตามใจ บ่ได้เฮ็ดงานดอก น้องยายบุญหลานยายบุญบ่ได้เฮ็ดงาน ไปอยู่เป็นแม่บ้านให้เขาแต่ว่าแกก็ต้องเรียนก็ต้องหยังอีกพูดถึงว่าแกสิเฮ็ดงานแกก็ได้ก็เฮ็ดได้เพราะว่าอายุเขายังบ่ทันหลาย40ต้นๆ เขาก็ยังมีโอกาส หาเฮ็ดงานได้อยู่แต่ว่าคือผัวถ้าผัวเขาเฮ็ดเขาก็สิเฮ็ดล่ะหรือจังไดก็บ่รู้ตอนนี้เขากำลังเดินเรื่องเฮ็ดกินกาเฮ็ด นี่หยังของเขาอยู่ หนาวแห้งแห้งป้าคนนั้นหนาวแห้ง หิมะลง มันไปช่วงหิมะพอดีไง มันไปช่วงหิมะพอดี ท่านว่างปีใหม่มันไปปีใหม่ ก็จนตอนนี้เอาไม่ได้มา ปีหน้าผัวว่าพูดละพฤศจิกาปีหน้าสิพามา หลานในใจน้องในใจเครือญาติคักๆคุยกัน พูดตรงบ้านยายบุญก็มีญาติพี่น้องไปอยู่อเมริกาก็หลายหลายเด้อเมริกาหลาย นี่บุญว่ามันไกลแห้ง ไกลจากบ้านเฮาคักโพด เลยใจท้อใจบ่สู้นะ เมื่อคืนนี่ บอกกับพ่อใหญ่ยูเคบ่พอ10คำ20คำ เราหูว่ายายบุญ หิวนอน หลังจากที่ว่า อัน ช่วงใดล่ะกินข้าวนะที่ยายบุญเฮ็ดคลิปกินข้าว เฮ็ดคลิปกินข้าวแล้วยายบุญก็มาอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็มาเล่นโทรศัพท์อยู่พักหนึ่ง ยายบุญก็เลยอัน ไปอาบน้ำแล้วก็กินยา เข้านอน เมื่อคืนบ่คุยบ่หยังกับผู้ใดเลยเด้เมื่อคืนบ่แชทบ่คุยบ่หยังกับผู้ใดเลย กินยาพาราไป2 เม็ดแก้แพ้ไป2 เม็ดแล้วก็ยา ไซนัส อัน อักเสบนะแก้แพ้ไซนัสนะไปอีกเม็ดนึงคือบวกกันมันเป็น5 เม็ดกินเข้าไปมันไหลบัดนี้ทุกคนหิวนอนม้อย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  ปิดไฟนอนปิดโทรศัพท์ บัดนี้พ่อใหญ่ยูเคโทรมา รอบแรกยายบุญบ่ได้รับ เราก็เลย ยายบุญรับยายบุญกำลังว่าสิรับไปละ คือเราก็สิโทรแต่โดนเติมเขาก็จังใดก็บ่ฮู้กำลังว่าสิรับสายมันผันหลุดไป บัดนี้ยายบุญก็เลย ไอ้กดขึ้นไปกดขึ้นไปแล้วก็เลยวางสายแล้วแล้วก็กดมาใหม่ กดมาใหม่ แล้วก็เลยว่า you เป็นยังไง you เมื่อยแห้งบ่ ถามพ่อปวดว่าเขาป่วยเด้พี่น้อง เป็นยังไง you เมื่อยแห้งบ่ อัน you นอนแล้วแม่นบ่เพิ่นว่า ก็เลยว่าแม่นฉันนอนแล้วแล้วเออโอเคโอเคกันสั่นอยู่นอนซะพักผ่อนซะแล้วว่า นอนให้เต็มที่ เดี๋ยวมื้ออื่นเรายังคุยกันนะตอนนี้ฉันกำลังเฮ็ดงานอยู่นะฉันออกมาอันกูดไนอยู่มาถามอยู่ว่าอยู่เป็นยังไง ก็เลยคุยกันบ่ถึง10คำดอก ถึง20คำดอกมื้อคืน ก็เลยวางสายแล้วก็หลับไปเลย จนว่า ฝนมาตกช่วงดึกๆเดี๋ยวลุกขึ้นมาเหี่ยว ช่วงดึกๆนี่แหละบัดนี้พอตี 5นั่นล่ะน้องเขาก็ทักมา น้องคนที่ว่าจะลงไปเอ็นภูเก็ตนะเขาได้ผู้บ่าวแล้ว นี่แหละทุกคนถึงได้บอกว่า ถ้าอยากจะเดินสายนี้ถ้าใจชอบถ้าใจมักอ่ะ อย่าท้อ มันบ่พ้อผู้นี้ผู้นี้บ่ใช่ เขาก็คุยไปมันก็พ้อผู้ใหม่คือเก่าล่ะล่ะ หาจนกว่ามันสิใช่ ก็ให้กำลังใจน้องเขาก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันล่ะยายบุญก็บ่ว่า ยายบุญก็บ่แม่นว่าประสบผลสำเร็จนะยายบุญก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่จังซี่นะทุกคน เออยายบุญก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่ยายบุญก็ว่าเออได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังแต่เราก็ไม่ละไม่ทิ้ง คือเฮาก็ยังแชท แต่ระยะนี้บอกเลยว่ายายบุญเมื่อยเมื่อย เบื่อ บางทีบางเทื่อน่ะ เบื่อบ่อยากคุยกับผู้ใดบ่อยากคุยกับผู้ชายน่ะแหม อันพ่อใหญ่ประเทศโลวิเนียโลวาเนีย โอ้ยยายบุญก็บอกบ่ถูก เราทักมา ยายบนบ่ตอบแล้วก็ส่ง IG สติกเกอร์ดอกไม้ I love you จังจังสิมาบาดมือ ยายบนก็ขี้ข้านเนาะนำเล่ายายบนก็มีแต่โอเคขอบคุณ good เฮ็ดสติกเกอร์ส่งกลับไปมาคุย เราโทรมากับปล่อยให้สายหลุดมึงเทื่อน่ะ พ่อใหญ่นี่ก็59 ปีคือกันเด้เป็นหยังระยะนี้ยายบน ผู้บ่าวผู้ชายทักมามีแต่59 ปี59 ปี มีประเทศเยอรมันบักหนึ่ง50 ปีบักหนึ่ง49 ปีสวีเดน มันก็พยายามคุยมันก็พยายามทักมาแต่ยายบนบ่ตอบแหมเป็นหยัง ใจก็อยากหาสำรองเด้ก็อยากหาสำรองไว้อยู่แต่ว่า มันใจบ่สู้มันใจเหมือนกับว่ามันหงุดหงิดแหมทุกคนมันเป็นหงุดหงิดจังไดบุ บัดนี้อันคันผู้ใดเศร้าสีแนงสีบนบอกเขาเลยเด้ยายบนบอกเขาเลย พ่อใหญ่ประเทศ นอร์เวย์นั่นพ่อใหญ่นั่นแห่งอยู่ผู้เดียวหน้าตาดีพร้อมพ่อใหญ่นี่ เราทักมาสิยายบนก็ตอบไป ตอบกันไปตอบกันมา แต่บ่วิดีโอคอล บ่วิดีโอคอลแล้วก็บ่แพนชีวิต ก็เลยเศร้าคุยกับเรา ลบอันนั้นแล้วทิ้งหมดเลย <laughs> เราก็บ่ทักมาอีกเพราะยายบนลบอันนั้นออกไปแล้วก็บ่ทักมาอีกเท่าปานนี้ล่ะ คุยกันอยู่โดนนะพ่อใหญ่นั่น อยากฮู้อยู่ดอกว่าคู่เจ้าของสิเป็นผู้จังใด สิมีคู่นำเขาบ่ เนาะคนเฮามันบ่แน่บ่นอนเด้แม่นบ่ทุกคนว่า โอ้ยสิไปจังใดล่ะพี่น้องบัดนี้ เงียบกิ๊บเลยลูกหลานก็ไปโรงเรียนลูกเขยก็ไปซอยงานศพอันพ่อบักไนนั่นล่ะบักที่มันมากินมา หาปูหาปลาเป็นหมู่กันกับอัน ลูกเขยยายบนอยู่นี่ล่ะพ่อมันตาย ตายหมู่บ้านนี่เลยไปซอยกันมื้อแลงยายบนก็สิไปสวดอภิธรรม บัดนี้น้าก็บ่ได้ออกไปซองเบิ่งจักเที่ย ถึงอยากไปตลาดไปซื้อของมาเฮ็ดไว้อีกซื้อของมาเฮ็ดซื้อ เฮ็ดน้ำพริกเฮ็ดไอ้อันนี้เอาไว้ตุนไว้หลายๆนะเพราะว่าเราเฮ็ดออก แต่ละรอบมันก็บ่ได้หลายหยังมากมายได้เทื่อละ10 โลจังซี่นะแต่ว่าปลาร้านี่ได้หลายอยู่แต่ว่าน้ำพริกน่ะมันเฮ็ดหลายกว่านั้นบ่ได้มันสิได้เทื่อประมาณละ10 โลนะทุกคนอยากตุนไว้หลายๆตุนไว้มันก็บ่เสียนะบางเทื่อก็ คนทางไกลมาอยากได้ไปเมืองนอกจังซี้เขาเจ้าสั่ง4 โล 5 โลขึ้นจังซี้เจ้าสองเจ้ามันก็เบิดแล้วจังซี้นะถ้าเกิดว่าเราติดธุระเราบ่ได้เฮ็ดมันก็สิบ่มีของส่ง ก็เลย นั่งทรงลงอยู่นี่ล่ะกินกาแฟแล้วสิไปยังไดซั่นเด้บัดนี้ ท้องฟ้าก็เป็นมะลืดทืดเท่า ที่ตกก็บ่ตกฝนน่ะยายบนอยากให้มันตก อยากให้มันตกลงมาให้น้ำมีขังให้นาแล้วก็ซื้อปุ๋ยมาหว่านแล้วก็สิได้สำบายใจเนี่ยมันคาราคาซังอยู่กับฟ้ากับฝนเนี่ย เมื่อยแฮงบางคนก็ว่าคือบ่สูบใส่ คือบ่ซื้อเครื่องสูบน้ำสูบใส่น้ำเขาบ่ปล่อยมาปล่อยมาก็บ่พอกันผู้ใดสิเอาก็ต้องไปลงทะเบียนไปลงไปเสียเงินแล้วคลองซอยเฮามันบ่ได้อยู่ใกล้บัดนี้ สูบได้แต่ว่าต้องใช้ ท่อสูบอะสายยางอะ ผ้าสูบอะยาวบักอย่างคักก็ต้องจ้างเขาสูบเจ้าของมีอยู่แต่มันสูบมันเป็นสูบน้อยสูบตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่ดูนี่ซื้อให้พุ่นละ มันนั่นมันน้อยมันก็ต้องจ้างสูบใหญ่สูบโควตาเขา บัดนี้น้ำมันบ่มีประเด็นมันก็คือบ่มีน้ำนี่ล่ะสำคัญบ่มีน้ำเนี่ย บางคนก็ว่าคือบ่ซื้อสูบน้ำใส่โลดยายมันบ่มีน้ำมันบ่มีน้ำสิสูบผู้อยู่ติดคลองหนาๆเขาเจ้าเอาเบิดเขาเจ้าก็ซื้อเด้บ่ซื้อเด้ ซื้อน้ำน่ะซื้อคือกัน บัดนี้เขาก็เลยสิรอตาฟ้าตาฝนนี่แล้วนี่ ยายบุญก็เลยบ่ happy อยู่เนี่ย พ่อใหญ่อั่นอยู่เคียแล้วจะว่าอยู่จะคิดอีหยังหลายแล้วว่าฉันว่าอยู่นอนบ่หลับอยู่กังวลนำหน้าเขาอยู่บ่มีน้ำว่าซั่นแล้วว่าโอ้ฉันก็บ่ได้กังวลจนนอนบ่หลับปานนั้นดอกแต่มันนอนบ่หลับเองเนาะมันนอนบ่หลับเองดอกพี่น้อง เอาหลายนาทีแล้วประมาณนั้นน่ะทุกคนบ๊ายบาย